รีวิวโลชั่นผิวขาวในตำนาน Garnier Light Complete สูตรนี้ขาวใสจริงหรือเปล่าน้องโก้แชร์ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวโลชั่นผิวขาวในตำนานที่ทุกคนรู้จักแล้วก็น่าจะเคยใช้กันเป็นอย่างดี จาก Garnier เจ้าขวดสีเหลืองขวดนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Garnier Light Complete นะครับเป็นสูตร Extra น้องโก้ได้ลองใช้เกือบ 10 วันแล้วจะมารีวิวผลลัพธ์จากการใช้ว่ายังดีสมคำร่ำลือกันหรือเปล่า ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้ใครที่กำลังมองหาโลชั่นผิวขาว ราคาถูกและดีอย่าพลาดนะครับ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ซึ่งในสูตรที่น้องโก้ถืออยู่นี้นะครับเป็นสูตร Extra นะครับแล้วก็มีสูตรธรรมดาอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับสูตร Extra เนี่ยนะครับมีความแตกต่างจากสูตรธรรมดาตรงที่ว่าเขามีความเข้มข้นในเรื่องของส่วนผสมนะครับที่เป็นเจ้าตัวมะนาวหรือว่าเลมอนเข้มข้นขึ้น 2 เท่านั่นเองนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าสูตรนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นโลชั่นบำรุงผิว ให้ผิวดูขาวดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับได้อย่างรวดเร็วภายใน 1 สัปดาห์นะครับเนื้อโลชั่นเนี่ยบางเบาซึมเร็ว ไม่เหนียวไม่หนานะครับส่วนในเรื่องของส่วนผสมนะครับน้องก็ต้องบอกว่าส่วนผสมที่เขาชูขึ้นมาเป็นหลักเลยนะครับก็คือส่วนผสมที่เป็นชื่อเลมอนนะครับหรือว่ามะนาวที่เขาบอกว่าเข้มข้นขึ้น 2 เท่านะครับน้องก็ต้องบอกว่ามันมีความเข้มข้นอยู่ในระดับกลางๆนะครับถือว่าอาจจะไม่ได้เข้มข้นมาก แต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไป ถามว่าจะเห็นผลแล้วก็สามารถหวังผลได้ไหมก็อาจจะหวังผลได้เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับสำหรับเนื้อโลชั่นของเขานะครับคุณผู้ชมจะเป็นเนื้อโลชั่นสีขาวๆแบบนี้เลยครับเวลาเกลี่ยแล้วสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในระดับน้อยถึงขั้นปานกลางนะครับแต่น้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้มันจะซึมได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ไม่เหนียวไม่หนาอีกด้วยนะครับเวลาเกลี่ยเนี่ยก็สามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับผิวก็ไม่หนึบไม่เหนอะหนาเกินไป รู้สึกว่าชอบมากๆครับส่วนในเรื่องของผลลัพธ์จากการใช้กันบ้างดีกว่านะครับน้องโก้ได้ใช้มาประมาณ 1 สัปดาห์กว่าๆเกือบจะ 10 วันแล้วด้วยสำหรับตัวนี้เห็นผลอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าสิ่งแรกที่ชอบเลยนะครับก็คือเนื้อโลชั่นของเขานี่แหละนะครับที่มันซึมได้เร็ว เกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เหนียวไม่เหนอะหนาเวลาใช้แล้วนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศบ้านเรานะครับให้ความชุ่มชื้นกำลังดี แต่ไม่หนึบผิวไม่เหนอะหนาผิวนะครับส่วนในเรื่องของความขาวความกระจ่างใสกันบ้าง ตัวนี้ใช้แล้วขาวจริงหรือเปล่าต้องบอกว่าผิวมันดูสว่างขึ้นจริงๆครับคุณผู้ชม ผิวดูสว่างขึ้นดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความชุ่มชื้นน้องโก้คิดว่ามันอาจจะยังให้มันน้อยสักนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับสูตรสีชมพูที่น้องโก้เคยรีวิวไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรนั้นมีความชุ่มชื้นมากกว่าแต่สูตรนี้บางเบามากกว่า แต่รู้สึกว่ามันให้ในเรื่องของความสว่างของผิวนะครับยิ่ง ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวดูหมองคล้ำนะครับหรือว่าเป็นพวกรอยอีสุกอีใสต่างๆเนี่ยนะครับน้องโก้เคยพูดไปแล้วว่าตัวนี้ช่วยได้อย่างดีมากๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยน้องโก้เป็นคนที่มีอีสุกอีใสเต็มขาจนเป็นขาตุ๊กแกเลยเนี่ยน้องโก้ก็ได้เจ้าตัวนี้แหละนะครับทาเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอก็จะเห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีมากขึ้นครับและนี่นะครับน้องโก้มารีวิวให้ฟังแล้วนะครับสำหรับโลชั่นในตำนานตัวนี้จาก Garnier Light Complete Extra นะครับเป็นสูตรเข้มข้นให้ผิวดูสว่างดูกระจ่างใสใครที่กำลังมองหาโลชั่นให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสในราคาที่ถูกและดีตัวนี้ราคา 59 บาทเท่านั้นเองนะครับผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป drugstore ทั่วไปมีเรียบร้อยแล้วนะครับน้องโก้ก็แนะนำมากๆครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับน้องโก้จะมารีวิวให้ฟังว่าเจ้าสูตรนี้นะครับสูตรสีเหลืองสูตรนี้นะครับกับสูตรซากุระไวท์สูตรนี้แตกต่างกันอย่างไรสูตรไหนดีกว่ากันสูตรไหนเหมาะกับใครกันแน่น้องโก้จะมารีวิวให้ฟังนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย